เดินทางไปที่โรงพยาบาลขานุวรสบุรีอำเภอขานุวรสบุรีจังหวัดกำแพงเพชรเพื่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับน้องไมมิ้นวัย 4 ขวบลูกของนายเอ็มและนางจุ๋มที่ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลรามาจังหวัดกรุงเทพมหานคร โดยผู้อำนวยการโรงพยาบาลขานุได้ไปงานเลี้ยงเกษียณของครูในโรงเรียนใกล้กับโรงพยาบาลผู้สื่อข่าวจึงได้เดินทางไปสอบถาม โดยนายแพทย์ธีรพงษ์ตันเจริญสุขจิตผู้อำนวยการโรงพยาบาลขานุวรสบุรีได้ให้ข้อมูลในเบื้องต้นว่าแม่เด็กได้ทำคลอดลูกที่โรงพยาบาลดังกล่าวจริงและมีประวัติมารับวัคซีนสำหรับเด็กและการรักษาทั่วไปของเด็กที่โรงพยาบาลเหมือนเด็กปกติทั่วไปโดยจากกรณีที่เป็นข้อถกเถียงกันถึงเรื่องเด็กว่าพิการมาตั้งแต่กำเนิดหรือไม่นั้นตนไม่สามารถให้ข้อมูลเชิงลึกได้ซึ่งได้รับการประสานงานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าของคดีเพื่อให้ข้อมูลรูปคดีแล้วซึ่งอยากให้ทางตำรวจเป็นผู้ให้ข้อมูลอย่างละเอียดเอง โดยดูจากภาพสื่อลงข่าวก่อนและหลังก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งโรคประจำตัวและเกิดจากการทำร้ายโดยต้องให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้ตรวจสอบและวินิจฉัยอย่างละเอียดอีกครั้งขณะที่ช่วงสายของวันนี้นางลำดวนนาหัวหินอายุ 74 ปีผู้เป็นยายและเป็นแม่ของนางจุ๋มได้ถูกเชิญตัวไปให้ปากคำที่สภ.ปางมะค่าอำเภอขานุวรสบุรีโดยยังมีความเครียดและร้องไห้เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวตนเองทุกครั้งที่ผู้สื่อข่าวสอบถามโดยขณะนี้บุคคลส่วนใหญ่ในครอบครัวได้เดินทางขึ้นไปที่กรุงเทพเพื่อไปให้ข้อมูลกับตำรวจและออกรายการต่างๆกับกันจอมพลังโดยคาดว่าจะเดินทางกลับจังหวัดกำแพงเพชรในวันนี้ช่วงค่ำและจะรีบมาเตรียมงานศพที่วัดรอศพของน้องโมเดลวัย 2 ขวบส่งมาจากโรงพยาบาลตำรวจหลังชันสูตรเสร็จและจะประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป หลังจากเหตุการณ์พบศพน้องโมเดลเด็กหญิงวัย 2 ขวบที่ถูกพ่อแม่ฆาตกรรมก่อนจะนำมาขุดหลุมโบกปูนฝังไว้ในบ้านพักพื้นที่บ้านคลองใหม่พัฒนาหมู่ที่ 15 ตำบลบ่อถ้ำอำเภอขานุวรราชบุรีจังหวัดกำแพงเพชรและมีการขุดนำศพขึ้นมาเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2566 ที่ผ่านมาเป็นเวลา 4 วันแล้วสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในหมู่บ้านดังกล่าวผู้สื่อข่าวสังเกตบรรยากาศภายในหมู่บ้านเป็นไปด้วยความเงียบสงบตั้งแต่พบค่ำผู้คนส่วนใหญ่จะเข้าบ้านตนเองกันเกือบหมดมีออกมาพูดคุยกันบ้างแต่ใช้เวลาเพียงไม่นานผู้สื่อข่าวได้เข้าไปในซอยที่เกิดเหตุฝังศพยิ่งเงียบสงบกว่าภายในหมู่บ้านบ้านแต่ละหลังปิดประตูบ้านแต่วันโดยมีโอกาสพูดคุยกับชาวบ้านในซอยต่างๆต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าก่อนที่จะมีการขุดพบศพสุนัขในซอยพากันเห่าหอนตลอดทั้งคืนแทบจะทุกวันแต่พอวันที่พบศพกลับเงียบผิดปกติแต่หลังจากนั้นเพียงไม่กี่วันก็กลับมาหอนอีกครั้งบางรายถึงกับกลับเข้าบ้านไม่ยอมออกมาเพราะยังรู้สึกกลัวบ้าง นางแพนใจสายอายุ 50 ปีอยู่บ้านเลขที่ 52 หมู่ที่ 15 ตำบลบ่อถ้ำ อำเภอขานุวรสบุรี จังหวัดกำแพงเพชร มีบ้านอยู่ต้นซอยเล่าว่า ก่อนที่จะมาทราบข่าวว่ามีการฝังศพเด็กไว้ ในบ้านท้ายซอยมีสุนัขเห่าหอนตลอดทุกคืน แต่พอขุดศพออกมาแล้วกลับเงียบสนิท แต่ก็มีบ้าง แต่ก็ไม่เหมือนกับช่วงก่อนหน้าที่ผ่านมา
ค่ะมันหอนตั้งนานแล้วมันตลอดเลยที่เขามานะ
อืม
มันหอนทั้งเห่าทั้งหอน
ตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่า
ไม่รู้เลยไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นไง
หมาหอนทุกคืนทีกันเลย
จ้ะ
อืม แต่พอเรารู้ปุ๊บมันก็เงียบไป
มาหอน รู้ไม่ได้ยินเลย ไม่มีหมาก็ไม่เห่า
ทางด้านนางสมบัติศรีวงศาอายุ 52 ปีอยู่บ้านเลขที่ 133 หมู่ที่ 15 ตำบลบ่อถ้ำ อำเภอขานุวรสบุรี จังหวัดกำแพงเพชร เพื่อนบ้านที่อยู่ก่อนถึงบ้านที่ขุดพบศพเล่าว่า วันที่ขุดศพขึ้นมาในวันแรก บรรยากาศเงียบ ไม่มีเสียงอะไร และก็ไม่รู้สึกกลัว แต่พอคืนที่2หมาหอนและรู้สึกกลัวและขนลุก แต่ก็ไม่มีอะไรมากออกมาระคะระคาย เพราะค่ำมาตนก็เข้าบ้านปิดประตูนอนเลย และที่ผ่านมาก็ไม่เคยคิดว่าจะมีศพมาฝังอยู่ในซอยในหมู่บ้านแห่งนี้ แต่ก็มีคนสงสัยว่าทำไมสุนัขจึงหอนจนผิดสังเกต แต่เราก็ไม่รู้ว่ามีศพ 3-4 เดือนนี้บอกตรงๆว่ามีสุนัขเห่าหอนจนน่ากลัว โดยเฉพาะช่วงตี 1ถึงตี 2พอมีการเอาศพขึ้นมาก็เงียบหายไป
ก่อนหน้านั้นนะ
อืม
วันที่ขุดวันแรกก็เงียบ
อืม
เงียบจ้ะไม่มีเสียงอะไร
อืม
เงียบแล้วก็ไม่รู้สึกกลัว แต่พอคืนที่สองนี่แหละหมามันหอน หมามันหอนก็เลยรู้สึก กลัวเหมือนกันขนลุกเหมือนกัน
มีเสียงอะไรมาระแคะระคายให้เราได้ยินบ้างไหม
อันนี้ไม่มีเพราะว่าเข้าบ้านเลยกลัวเสียงหมา
อืม
กลัวเสียงหมาแล้วเข้าบ้านเลย
พอรู้เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราคิดไหมว่าที่ผ่านมานี่มีศพอยู่ในหมู่บ้านเราตลอดเลย คิดไหม
ก็ไม่ได้คิดอะไรจ้ะก็ไม่รู้อะเนาะก็เราไม่คาดคิดจ้ะ
อืม
ไม่คาดคิดว่ามันจะมีอะ
อืม อืม
แต่เราก็ว่าอยู่แหละเอ๊ะทำไมหมามันเห่ามันหอน มันหอนจริงๆหมาอะแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันมีศพอยู่ตรงนั้นใช่ไหมก่อนหน้านั้นนะ
อืม
3-4 เดือนคืนหลังเนี่ยมันจะหอนจริงๆโอ้โฮน่ากลัวกลางคืนเนี่ยตี
อืม หอนยาวทุกวัน
1ตี 2เนี่ยลุกขึ้นมาเนี่ย ได้ยินเนี่ยกลัวเหมือนกัน
อืม
แต่ก็ไม่นึกว่ามันจะมีศพเด็กอยู่ในซอยนี้ไงเราก็เลยไม่ ได้รู้สึกกลัวมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เราก็คิดอยู่เหมือนกันแหละเอ๊ะทำไมหมามันเห่ามันหอนผิดปกติจังอย่างงี้ก็ว่าอยู่
บริษัท Tipcable TV จำกัด ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตบ้านความเร็วสูง พร้อมดิจิตอลทีวี เร็ว แรง ชัด ประหยัดเงิน ติดตั้งโดยทีมช่างชำนาญการ ให้บริการฟรีตลอดอายุสมาชิก ดูแลคุณตลอด 24 ชั่วโมง ไม่พลาดทุกการออนไลน์ สมัครวันนี้โทร 055 713806 055 716 779
ที่โรงเรียนบ้านพรมมาสามัคคีหมู่ที่ 13 ตำบลคลองลานพัฒนา อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร นายชาธิป รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน เพื่อเปิดโอกาสให้หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน เข้าไปมีส่วนร่วม ในการให้บริการประชาชนในด้านต่างๆในพื้นที่ สามารถเข้าถึงบริการของภาครัฐได้สะดวกและรวดเร็ว ตลอดจนเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างส่วนราชการและหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ โดยมีนางกาญจนีรุจนเสรี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชร นางสาวสุภตาคล้ายทิม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมในกิจกรรม โดยจังหวัดกำแพงเพชรร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐ ร่วมมอบเงินสงเคราะห์ให้กับเด็กนักเรียนที่มีฐานะยากจน มอบทุนอุปการะเด็กด้อยโอกาส มอบจักรยานเพื่อน้องกำแพงเพชร มอบไม้เท้าผู้สูงอายุ มอบถุงยังชีพ และมอบแว่นตาให้ผู้สูงอายุ ก่อนจะนำคณะผู้บริหาร พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ เยี่ยมชมบูธจำหน่ายสินค้า และการให้บริการในด้านต่างๆ ที่หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนนำมาให้บริการประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว ที่หอประชุมอินทนินวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร นายชาธิป รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดกิจกรรมเช้านี้กำแพงเพชร โดยมีสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร เป็นเจ้าภาพร่วมกันจัดกิจกรรม โดยมีนายบุญช่วยหอมยามเย็น รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร นายชัยพฤกษ์เชียนธนาลักษณ์ ปลัดจังหวัดกำแพงเพชร และหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และเจ้าหน้าที่ บุคลากรทางการศึกษา คณะครู นักศึกษา และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมกิจกรรม นายชาธิป รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรกล่าวว่า กิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน มีโอกาสได้ร่วมพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างๆ ข้อเสนอแนะต่างๆ อย่างไม่เป็นทางการ ทั้งในส่วนของการดำเนินงานภาครัฐ และภาคเอกชน ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ได้กล่าวถึงการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร ในช่วงเข้าสู่ฤดูฝน และการเตรียมความพร้อมในการสนับสนุนให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆ จากเหตุอุทกภัย พร้อมทั้งเชิญชวน ชม ชิมช็อป เที่ยวงานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่ และของดีเมืองกำแพง ประจำปี 2566 ที่จะเริ่มขึ้นในระหว่างวันที่ 5-15 ตุลาคม 2566 นี้ ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองกำแพงเพชร ร่วมชิมแกงมัสมั่นกล้วยไข่ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ถือได้ว่าเป็นการคิดค้นและต่อยอดอาหารพื้นถิ่นของจังหวัดกำแพงเพชร ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ก่อนที่จะกล่าวขอบคุณในการมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการดำเนินงานของจังหวัดให้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ ที่โรงเรียนพันกระต่ายพิทยาคมอำเภอพันกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรได้จัดให้มีการแข่งขันทักษะทางวิชาการงานหัตถกรรมศิลปะนักเรียนปีการศึกษา 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์โดยมีดร.ทวิน อุดมสุขผู้อำนวยการโรงเรียนพันกระต่ายพิทยาคมเป็นประธานศูนย์การแข่งขันพร้อมด้วยคณะกรรมการดำเนินงานครูผู้ควบคุมและนักเรียนจากโรงเรียนมัธยมศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชรและโรงเรียนเครือข่ายในจังหวัดเข้าร่วมการแข่งขันการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนในระดับเขตพื้นที่การศึกษามีวัตถุประสงค์เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ที่ทรงริเริ่มการจัดงานศิลปะหัตถกรรมสืบสานถ่ายทอดสู่อนุชนรุ่นหลังสานต่อเจตนารมณ์ของการจัดการศึกษาที่มุ่งหวังให้การจัดงานศิลปะหัตถกรรมของนักเรียนเป็นเวทีให้นักเรียนแสดงออกถึงความสามารถพัฒนาทักษะด้านวิชาการวิชาชีพดนตรีนาฏศิลป์ศิลปะและทักษะชีวิตโดยเน้นหลักกิจกรรมพัฒนาสมองจิตใจการลงมือปฏิบัติและสุขภาพให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเองนักเรียนได้ฝึกฝนทักษะฝีมือในด้านที่ถนัดพัฒนาให้เกิดความเป็นเลิศเพื่อใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคตการแข่งขันทักษะทางวิชาการงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนปีการศึกษา 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ได้กำหนดจัดการแข่งขันออกเป็น 2 วันคือวันที่ 20 และ 21 กันยายน 2566 เพื่อเป็นการคัดเลือกตัวแทนนักเรียนแต่ละรายการเข้าร่วมการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติภาคเหนือที่จังหวัดตาก
บริษัททิพย์อิเล็กทรอนิกส์เซลล์แอนด์เซอร์วิสจำกัด จำหน่ายและติดตั้งกล้องวงจรปิดแบบมีสายและกล้องวงจรปิดแบบไร้สาย สามารถดูผ่านมือถือได้ทั่วโลก รับประกันนานสูงสุด 4 ปี มีให้เลือกทุกรุ่น ทุกราคา มีกล้องเหมือนมียามส่วนตัว มีกล้องเหมือนมียันกันโจร ในช่วงที่ห่างไกลกับบ้าน การมีใครสักคนมาเฝ้าบ้านแทนเรานั้น น่าจะเป็นตัวเลือกที่หายห่วงมากที่สุด ทิปอิเล็กทรอนิกส์ติดที่ทำการประปากำแพงเพชร สอบถามรายละเอียดโทร 055 712 160